มึงคงอยากได้จริงเนอะประสาทอะไรเนี่ยไหนลองแกล้งๆเล่าให้ฟังนี่จะเอาไปทำอะไรทำไมมันถึงยากได้มากตอนเด็กๆดูอะไรปลาบูทองอยากจะเป็นพระมเหสีหรืออะไรกูอยากรู้มึงเอาไปจะไปทำอะไรเดินแบบทำเป็นสตูดิโอ ลองอยู่แบบเขาเรียกว่าไงแคมปิ้งหรืออะไรไหนลองเล่าให้ฟัง
ต้องบอกว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นดารานักแสดงหลายคนค่ะที่ออกมา call out ต่อประเด็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างไทยและกัมพูชา และแน่นอนว่าคนไทยทุกคนนั้นต่างช่วยกันออกมาพูดความจริงค่ะ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ากัมพูชานั้นเป็นคนเริ่มยิงประเทศไทยก่อน และทำให้ประเทศไทยได้รับความเสียหาย มีประชาชนและทหารเสียชีวิต รวมไปถึงเด็กอายุเพียงแค่ 7-8 ขวบนะคะ ก็ต้องมาเสียชีวิต เพราะกัมพูชายิงเข้าใส่บ้านเรือนและประชาชน และร้านสะดวกซื้อตามที่มีการเสนอข่าวกันไปค่ะ อย่างล่าสุดค่ะถึงคิวเอมวิทวัสเพื่อนซีจ๊ะอาร์สยามนะคะ หรือว่าจ๊ะนงผณี ก็ออกมาอัดคลิปฟาดกลับชาวกัมพูชาแบบจัดเต็มค่ะ โดยถามว่าอยากได้ปราสาทไปทำอะไร ไหนลองแกล้งๆเล่าว่าทำไมอยากได้มาก ตอนเด็กอยากเป็นปลาบู่ทอง อยากเป็นมเหสีหรืออะไร มึงจะเอาไปทำอะไร เดินแบบทำสตูดิโอ อยู่แคมปิ้งหรืออะไร ไหนลองเล่าให้ฟัง ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยอย่าเพิ่งโมโหกันนะ ลองเช่าดูไหม จะเอาอะไรล่ะ ไม่จบไม่สิ้นจริงๆ ไหนลองเล่าให้ฟังไม่อยากจะวอด้วยนะ อยากรู้ว่าจุดประสงค์จริงๆเนี่ยจะเอาไปทำอะไร ให้เช่าสัก3วันดีไหมอ่ะ นอกนี้ค่ะ ทางเอมยังเขียนแคปชั่นใต้โพสต์ว่า มึงมันดื้อ
มึงคงอยากได้จริงเนอะประสาทอะไรเนี่ยไหนลองแกล้งๆเล่าให้ฟังนี่จะเอาไปทำอะไรทำไมมันถึงยากได้มากตอนเด็กๆดูอะไรปลาบูทองอยากจะเป็นพระมเหสีหรืออะไรกูอยากรู้มึงเอาไปจะไปทำอะไรเดินแบบทำเป็นสตูดิโอ ลองอยู่แบบเขาเรียกว่าไงแคมปิ้งหรืออะไรไหนลองเล่าให้ฟัง ถ้ามันยังไม่ได้จริงๆก็ยังไม่ต้องโมโหลองเช่าไหมเพื่อเปิดให้เช่าสัก3 วันแล้วทำ vlog ลงว่าแบบ นิวคาสเทิลจ้าฉันได้มาอยู่แล้วนะอะไรเงี้ยแบบ ว่าจะเอาอะไรวะมันไม่จบไม่สิ้นจริงๆไหนลองเล่าให้ฟังอันนี้คือ ไม่ได้จะวอด้วยนะอยากจะรู้ว่า จุดประสงค์จริงๆจะเอาไปทำอะไรหรือใครจะเข้าอยู่มั่งอยู่กันกี่คนเดินเข้าตรงไหนแอร์ก็ไม่มีนะมันร้อนนะถ่ายรูปเหรอ ก็น่าสนไหนลองทำมาให้ดูหน่อยสัก3 วันให้เช่าอ่ะดีไหมหรืออยากให้ไปทำอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
ซึ่งชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์กันหลากหลายนะคะ ว่าทำไมเนี่ยกัมพูชาถึงอยากได้ปราสาทของไทยเสียเหลือเกิน เช่น ดูละครจักรวงวงมากมั้ง มันจะเอาน้ำมันในอ่าวไทยจะน้อง จริงค่ะพี่เอม เพราะอะไรถึงอยากได้ ดูอย่างเขาพระวิหาร ได้ไปไม่เคยดูแลปล่อยให้ผุพัง สักแต่อยากจะได้อยากจะครอง ขออนุญาตตอบคำถามเอมนะครับ ตรงนั้นคือจุดสูง ถ้าเขมรยึดพื้นที่ได้ เขมรจะได้ทรัพยากรมหาศาล และตั้งถิ่นฐานบนที่เขาสูงของไทย จากนั้นก็จะตั้งฐานรบ และอีก 10-20 ปีก็จะรุกรานเข้ามาเรื่อยๆ จนถึงบ้านเรือนประชาชนไทย โดยมีผลประโยชน์จากประเทศที่ 3 และ 4 มาเอี่ยว สรุปถ้าเขมรได้ไปสักปราสาท เราจะเสียจุดยุทธศาสตร์ที่จะได้เปรียบทันทีครับ ด้านจ๊ะนงผณีค่ะ ก็ถูกเพจบางเพจนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย ด่าจ๊ะคันจุดๆๆเอาไว้ว่า นงผณีมหาดไทยอีจ๊ะคันจุดๆๆไทยก็มีปราสาทนะเว้ย ปราสาทตาเป็ด สร้างโดยนเรเป็ด ลูกนเรศวร ปราสาท AI และปราสาทแดก แน่นอนงานนี้สาวจ๊ะจะรออะไรล่ะคะคุณผู้ชม ด่ากลับแรงกว่าค่ะ ฟังนะ ขนาดกูคันแค่จุดๆๆกูยังได้ดีกว่าคนในประเทศมึงเลย อีขี้ข้า กูมีค่ามากกว่ามึงและประเทศมึงอีก ขอโทษพี่น้องชาวไทยที่ไม่สุภาพนะคะ ขณะที่เอมเพื่อนซีก็จัดให้อีกหนึ่งประโยคจุกๆค่ะ บอกว่า โถถัง ด่าแค่คันจุดๆๆแค่เนี้ย เจ็บกันย่าเลยดิ มึงคันอะไรกันล่ะ ชนะตุ สังคัง ขี้เรื้อน รังแค หรือไรจะได้ล้อถูก